Max พบจังหวะความเร็วสำหรับการคว้าโพลที่สำคัญยิ่ง คติประจำใจของ Max ที่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือทำให้ดีที่สุด ที่เหลืออยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา กำลังช่วยให้เขาพุ่งชนเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในรถเรดบูลแม้ว่าจะเป็นรถที่ปรับแต่งได้ยากกว่ารถแมคลาเรนของคู่แข่งลุ้นแชมป์ เอฟ วัน สองพันยี่สิบห้า ของเขา หลังจากเริ่มต้นสุดสัปดาห์อาบูดาบีกรังด์ปรีซ์ด้วยการตามหลังอยู่มากในรอบซ้อมหนึ่งเมื่อวานนี้ และค่อยๆ ลดช่องว่างลงอย่างมั่นคงในช่วงเย็น การเปลี่ยนไปใช้ปีกขนาดเล็กลงสำหรับวันเสาร์และการปรับสมดุลรถใหม่ทำให้ Max เหลือหน้าที่เพียงแค่ขับรอบที่เกือบจะสมบูรณ์แบบตามธรรมเนียมของเขาในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ทั้งสองรอบใน คิว สาม ของเขาดีพอที่จะกำหนดตำแหน่งโพล โดยรอบที่ สอง ที่เร็วกว่านั้นไม่ได้รับประโยชน์จากการช่วยลากที่เพื่อนร่วมทีมทำให้ในรอบก่อนหน้านี้ แม้จะไม่มีการช่วยลากเขาก็ยังทิ้งห่างคู่แข่งแมคลาเรนอยู่ ศูนย์จุดสอง วินาที โดยแลนโดอยู่หน้าออสการ์เพียงเล็กน้อย อังเดเซล่ากล่าวว่าเราเห็นได้ตั้งแต่ซ้อม สาม เมื่อพิจารณาจากวิธีที่เราคาดการเวลาเข้าสู่รอบ qualify ว่าเรดบูลจะมีความสามารถในการแข่งขันสูงมากๆ โดยอ้างถึงโหมดเครื่องยนต์ที่สันนิษฐานไว้ ดูเหมือนว่าพวกเขาแค่เร็วกว่าเราในวันนี้ ด้วยการยึดเกาะของ track ที่อาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงพลบค่ำของรอบ คิว หนึ่ง โดยที่อุณหภูมิลดต่ำลง ทั้ง Max และนักขับแมคลาเรนต่างไม่เต็มใจที่จะเสี่ยง โดยไม่ใช้ยาง soft สอง ชุด ซึ่งทำให้ทั้ง สาม คนเหลือยางเพียง สอง ชุด เพื่อใช้ให้ผ่านเข้ารอบ คิว สอง และ คิว สาม เรดบูลแก้ไขความยุ่งยากนี้โดยให้ Max วิ่งเพียงรอบเดียวใน คิว สอง บนยางชุดที่ใช้แล้ว นี่อาจกล่าวได้ว่าเป็นรอบที่ดีที่สุดของการ qualify เมื่อพิจารณาจากแรงกดดันที่ต้องทำให้เร็วพอเพื่อที่จะไม่ต้องออกมาวิ่งอีกครั้ง มันเร็วกว่าเวลาที่ทำด้วยยางใช้แล้วของแลนโดและออสการ์อยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง และ ศูนย์จุดสอง วิตามลำดับ และเป็นอันดับ สอง ใน section นั้นตามหลังรถ Mercedes ที่ใส่ยางใหม่ของจอร์จ นักขับแมคลาเรนกลับมาวิ่งรอบที่ สอง ด้วยยางใหม่ ซึ่งวิ่งไม่จบเนื่องจากพวกเขาปลอดภัยแล้ว แต่นั่นหมายความว่า Max มีความได้เปรียบพิเศษในการวิ่งด้วยยางใหม่ สอง ชุดใน คิว สาม แต่นักขับแมคลาเรนจำเป็นต้องใช้วิ่ง หนึ่ง รอบด้วยยางชุดที่ผ่านการใช้งานมาบ้างแล้ว ความมั่นใจพิเศษที่ Max ได้รับจากสิ่งนั้นอาจไม่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง วินาที แต่เขาก็อยู่ในฟอร์มที่มั่นใจสุดขีดและดุดัน แม้ว่าจะใช้ปีกหลังขนาดเล็กกว่าแมคลาเรนทั้งสองคัน ซึ่งหมายความว่าเขาทำความเร็วได้มากกว่าประมาณ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ปลายทางตรงด้านหลัง และ สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางตรงหน้า pit Max เบรกช้ากว่าอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเข้าสู่ชิเคนโค้ง หก เจ็ด ที่แคบ และโค้ง สิบสอง ที่แคบ และรักษาโมเมนตัมได้ดีกว่าทั้งในขณะเข้าและออกจากโค้งเหล่านั้น ท้ายที่สุดแมคลาเรนก็ไม่มีสมดุลรถเท่าเรดบูลในโค้งช้า โดยประสบอาการ understeer มากกว่าเล็กน้อย เป็นที่น่าสังเกตด้วยว่าความได้เปรียบใน sector สาม sector ที่มีโค้งความเร็วช้าถึงปานกลางซ้ำๆ ซึ่งแมคลาเรนแสดงให้เห็นตลอดการซ้อมได้หายไปแล้ว ไม่มีอะไรเหลือมากนัก นั่นเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ออสการ์กล่าวหลังจบที่ สาม โดยช้ากว่าแลนโดเพียง ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาที แลนโดกล่าวว่าผมผิดหวังเล็กน้อยหลังจากถูกกีดกันจากตำแหน่งออกสตาร์ทที่อาจช่วยให้เขากำหนดเหตุการณ์และคว้าแชมป์ให้ไกลเกินเอื้อมคู่แข่ง เราแค่เร็วไม่พอในวันนี้ เมื่อพิจารณาจากปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงที่มากกว่าที่เราใช้เมื่อเช้านี้ เราหาเวลาไม่ได้มากเท่าที่ควรจะเป็น แทร็กที่เย็นลงและพื้นผิวที่ยึดเกาะดีขึ้นดูเหมือนว่าจะทำให้แมคลาเรนเจอกับอาการ understeer เล็กน้อย การปรับปรุงของสภาพแทร็กรวมกับการปรับแต่งเล็กน้อยเกี่ยวกับระดับปีกในซ้อม สาม ทำให้เรดบูลเข้าสู่จุดที่ลงตัวที่สุดอย่างน้อยก็ในรอบเดียว ภาพนั้นจะส่งผลต่อการแข่งขันจริงหรือไม่ นั่นเป็นคำถามใหญ่ ซึ่งคำตอบอาจตัดสินแชมป์ได้ และแลนโดจำเป็นต้องจบเพียงอันดับ สาม และเมื่อพิจารณาจากช่องว่างที่มีนัยสำคัญต่อจอร์จเพื่อนของเขาที่เร็วเป็นอันดับที่ สี่ ในทางทฤษฎีเขาไม่ควรต้องกังวลมากเกินไป แต่การตัดสินแชมป์แบบ สาม ทางที่อาบูดาบีอาจไม่เป็นไปตามตัวเลข นอกเหนือจากแท็กติกการชิงแชมป์ใดๆที่แม็กและเรดบูลอาจใช้ และสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาดุดันของการขับเคี่ยวล้อต่อล้อ ยังมีความซับซ้อนที่อาจเกิดขึ้นอีกประการหนึ่งคือว่าจะเป็นการแข่งแบบ one pit stop หรือ two pit stop ดูเหมือนว่ามันจะสมดุลกันอย่างมากระหว่างสองทางเลือกนี้ในขณะนี้ ความซับซ้อนที่มากยิ่งขึ้นเกิดขึ้นหากเป็นการหยุด สอง ครั้ง แมคลาเรนเก็บยาง hard ใหม่ สอง ชุด ซึ่งทนทานต่ออาการหน้ายาง graining ได้ดีกว่า และแม็กเก็บยาง medium ไว้ สอง ชุด ยังไม่มีการวิ่งเปรียบเทียบเพียงพอที่จะรู้ว่ายางชนิดใดจะดีกว่าตลอดช่วงการวิ่งแข่ง ทั้งหมดนี้ยังทวีความเข้มข้นขึ้นจากการที่ผู้ท้าชิงทั้ง สาม ผ่าน qualify ใน สาม อันดับแรก ห่างออกมาจากการต่อสู้แย่งแชมป์ สาม ทาง จอร์จควบคุมรถ เมอร์เซเดสอย่างน่าทึ่งสู่อันดับ สี่ บน grid และอาจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สถานการณ์ซับซ้อน เขาเร็วกว่าเฟอร์รารี่ของชาร์ลเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ผู้ซึ่งกล่าวว่ารถแย่มากจนเขาเกือบจะยกเลิกรอบ คิว สอง ของเขาประมาณ ห้า ครั้ง ในรถคันน้องท่านเซอร์ตกรอบใน คิว หนึ่ง เป็นครั้งที่ สี่ ติดต่อกัน และอาจจะดูหมดอาลัยตายอยากอย่างยิ่งกว่าครั้งไหนๆ เฟอร์นันโด อลองโซ qualify จบที่ หก อาจจะนึกย้อนกลับไปว่าอังเดสเตล่าอดีตวิศวกรเฟอร์รารี่ของเขา จากฝันร้ายในการตัดสินแชมป์ สาม ทางในปี สองพันสิบ ตอนนี้กำลังเผชิญกับชุดสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกัน